ปลา
โอเคค่ะพี่โกมีอาการแพ้รุนแรงจนแบบว่าขึ้นตาอะไร
ใช่ครับคือ ก่อนหน้านี้ครับไปถ่ายรายการนะครับถ่ายรายการของอาปัญญาตลาดแตกนะครับแล้วก็ เขาเอาแมงป่องที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะทอดเอามาให้ทายราคากันว่าเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยคือเราเป็นคนกินได้อยู่แล้วหนูกินได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ยกเว้นพ่อกับแม่ไม่กินอย่างเดียว นะฮะหนูกินได้หมดเพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่รู้ว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยมันเริ่มกลับมาแพ้ คือตอนเด็กเราก็กินพวกตะขาบนะคางคกอึ่งอ่างแมงป่องอะไรกินหมด
ก็คือเปิดพิสดารมาหมดแล้ว
คือคนบ้านนอกอ่ะเด็กต่างจังหวัดอ่ะทำอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ที่มันต้องไม่ต้องไปซื้อหา อะไรจิ้งหรีดก็กินอะไรเงี้ยมันก็ต้องกินไปปูนาใช่ไหมเราก็กินมาเราไม่รู้ว่า
ซึ่งแต่ก่อนก็ไม่ได้
ไม่แพ้เมื่อก่อนก็ไม่แพ้คือปีก่อนหน้านี้ ก็คือแฟนอยากกินไข่แมงดาทะเล ก็สมัยก่อนเนี่ยป๋าดีดอกมะดัน เขาเคยสั่งให้เรากินเราก็ไม่ได้แพ้ถูกไหมตอนที่นายกสมาคมตลกเมื่อวัน20 กว่าปีก่อนอยู่ตรงพระราม 9ป๋าดีก็เคยสั่งให้เรากินเราก็กินได้ ปรากฏวันนั้นไปกินกับเมื่อปีที่แล้วนะครับพาแฟนไปกินยำไข่แมงดาทะเลตาบวมแบบปิดมาเลย
คือตอนนั้นเป็นการแพ้ครั้งแรก
แพ้ครั้งแรกกับแพ้ไข่แมงดาทะเลก็เลยไปหาหมอ เรารู้เลยพอกินไข่แมงดาทะเลปุ๊บอาการมันขึ้นก็รู้ว่าแพ้มัน ก็เลยไปฉีดยาตอนนั้นก็แพ้รุนแรง แล้วมาล่าสุดไปอัดรายการนะฮะก็คือในรายการไม่มีใครชิม แล้วก็ อาปัญญาก็บอกว่า ใครกินได้ครับเอาสักหน่อยไหมฮะเราก็อ้าวไม่มีใครกินเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ภาพถูกไหมแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำเป็นเหมือนอยากกินมาเนี่ยเองกินครับกินหนึ่งตัวผ่านไปตัวใหญ่มันแข็ง ทีนี้ก็เลือกตัวเล็กๆมาอีก2ตัวก็กินเข้าไปแล้วก็โอเคสนุกสนานเราก็ทำท่าเหมือนอยากจะกินต่ออาปัญญาก็บอกพอแล้วครับก็สนุกสนานกันไปพอจัดรายการเสร็จอีกสัก15 นาทีก็เสร็จ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า มันเหมือนคนจะเป็นหวัด เหมือนคัดจมูกแล้วก็ รู้สึกหายใจติดขัดก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นภูมิแพ้ แล้วแพ้ฝุ่น ก็โอเคกลับบ้านไม่ได้มีอะไรมาถึงเสร็จปุ๊บก็มาไลฟ์ขายของในเพจขายต้นไม้ในสวนสนุกแคคตัสก็มาถึงเสร็จปุ๊บก็ไลฟ์ขายไปสักพักหนึ่ง คันตา เราก็ไม่ได้เกานะเราก็ไลฟ์สดอยู่นะเราก็บอกลูกเพจว่า หนูคันตายังไงไม่รู้หนูก็เลยแตะใช้แตะเงี้ยเพราะว่าหนูเนี่ยเวลาคันปุ๊บถ้าเกามันจะลามทั้งตัวเลยแล้วก็แค่แตะแค่เนี้ยแตะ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 ปุ๊บอ่ะ ครับผมวันนี้นะ แค่3 นาที มันค่อยๆบวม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 จนแบบ บวมเป่งจนแบบ3 นาทีอ่ะแบบบวมเห็นเลยว่าแบบ มันแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งหนูก็เลยบอกว่างั้นจบไลฟ์ก่อนแล้วกันนะก็เลยจบไลฟ์พอจบไลฟ์เสร็จปุ๊บก็เลยให้ลูกน้องที่สวนเนี่ยเอายาแก้แพ้มาให้กิน ก็กินแก้แพ้ไปแล้วก็นอนอยู่ตรงเก้าอี้น้องก็บอกว่าพี่มันบวมมากนะพี่ไปหาหมอไหม แล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่รู้ตัวเอง เดี๋ยวขอนั่งให้ยามันออกฤทธิ์สักพักหนึ่งถ้า มันยุบหรือว่ามันโอเคก็โอเคขึ้นสักพักหนึ่งก็ เริ่มหายใจไม่ออก เริ่มหายใจไม่ออกทีนี้ก็เรารู้ตัวเองอะถูกไหมเราเริ่มหายใจทางปากจมูกหายใจไม่ได้ละ
มันแน่นหน้าอกไป
มันแน่นหน้าอกก็คือบอกว่าเอ้ยเอ็มพาพี่ไปหาหมอหน่อยก็เลยไอเอ็มก็เลยไลน์บอกพี่ไลน์บอกแฟน ว่าจะพาพี่โก้ไปหาหมอนะ อ่ะเขา ไอ้ลูกน้องเนี่ยก็พาเราไปที่โรงพยาบาล ก็คือพอไปถึง
เขาบอกว่าเป็นอะไรพี่โก้
คุณหมอเขาบอกว่าเป็นอาการแพ้ขั้นรุนแรง คือหัวใจเต้นไม่เป็นปกติด้วย
อ่า
แล้วก็คือไปถึงเนี่ยเราก็เริ่มแบบเขาเรียกอะไรไปก็เริ่มแบบเหมือนง่วง
อ่า
ง่วงเงี้ยเราก็แบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรง่วงๆคือหมอก็เลยฉีดยาที่หลังมือ แล้วก็ปักน้ำเกลือ แล้วก็ฉีดยาใส่สายน้ำเกลือ แล้วก็มาฉีดยาตรงหน้าขา3 เข็ม เขาบอกแพ้รุนแรงเราก็ไม่รู้หรอก พอตื่นมาอีกทีก็ รู้สึกว่าหายใจเป็นปกติมีเขาเรียกอะไรมีสาย
ออกซิเจน
สายออกซิเจนอยู่ในจมูก แล้วก็เหลือบๆไปอ้าวแฟนเรานั่งอยู่ข้างเตียงก็โอเค
ในระหว่างที่แบบอาการมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแอบมีความกังวลหรือกลัวอะไรไงบ้างคะ
ก็เรารู้ตัวเองไง เรารู้ตัวเองคือคนอ่ะ คนเราเนี่ยถ้าเราจะทำอะไรก็แต่ถ้าเรารู้ตัวเองเราจะรู้ดีว่าเฮ้ยเราไหวแค่ไหน เราไหวนะ เรายังไหวนะ แต่อันนั้นน่ะไม่ไหวแล้วคือรู้สึกว่า ต้องหายใจทางปากก็ต้องแบบ
มันทรมานเลย
ก็บอกว่าเอ็มเอ็มเอ็มพาพี่ไปหาหมอหน่อยว่ะก็คือเราก็รู้แหละเพราะว่าอาการยาแก้แพ้เอาไม่อยู่
จริงๆมีความกังวลตรงนั้นไหมว่าเราจะยังไงเพราะว่าหัวใจก็เต้นผิดปกติหายใจก็
เราก็กังวลนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่แสดงให้ใครรู้ก็รู้สึกว่าพี่น้องมันก็ขับรถพาเราไป เราก็ไม่ได้เร่งรีบไม่ได้ว่าเฮ้ยรีบไปหน่อยอะไรเงี้ยเราก็นั่งไปพยายามแบบ
มีสติอยู่
มีสติก็คือหายใจทางปากไปถึงพอถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอาบัตรประชาชนยื่นประกันอะไรเรียบร้อยแล้วลูกน้องก็เลยบอกว่าแพ้ กินแมงป่องมาก็ถามว่าเป็นอะไรมาลูกน้องบอกกินแมงป่องมา ผมจะฮะแมงป่อง
นอนอยู่โรงพยาบาลกี่วันครับพี่โอ
คืนเดียว
อ๋อ
มันทำให้เราเข็ดไหมพี่
ก็ไม่เข็ดนะ
ยังจะกินอีกเหรอ
กินได้กินได้กินได้ก็ไม่
โดนแล้วนะ
เราจะได้รู้ไงว่าเราแพ้อะไร
ไม่พี่โกเขามี
แมงป่องคือกินถูกวิธีไหมหรือว่ายังไง
กินถูกวิธีนะหางหนูก็ไม่ได้กิน หางหนูก็ไม่ได้กิน แต่เอาเถอะคือก่อนหน้านี้หนูไม่เคยแพ้อะไรใช่ไหมก็เริ่มละไข่แมงดาทะเลตอนนี้แมงป่อง
รู้แล้ว
แล้วเราได้ปรึกษาคุณหมอไหมคะว่าเอ้ยทำไมเราถึงมีโอกาสมีอาการแพ้อะไรเงี้ย
สาเหตุมันเกิดจากอะไรทำไมอยู่ดีร่างกายภูมิเราถึงเปลี่ยนไป
ไม่รู้เหมือนกันจริงๆเขาบอกว่าน่าจะไปตรวจหา
ไปตรวจหาภูมิ
ภูมิอะไรเงี้ย
ว่าเราแพ้อะไรมา
แต่ว่า มันลำบากในการใช้ชีวิต เดี๋ยวถ้ามันแพ้อะไรก็ค่อยเจออีกทีแล้วกัน
อันนี้งดประเภทแมลงต่างๆไว้ก่อนไหมคะ
ก็ไม่นะ
แต่สัญญาณเตือนมัน
ก็เจอก็ยังใส่อยู่เหมือนเดิม
ก็ยังได้อยู่
แต่สัญญาณเตือนมันค่อนข้างแรงนะว่าหัวใจเต้นผิดปกติหายใจหืดหอบ
ใช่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 ก็แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นแค่แมงป่องไงเพราะเมื่อก่อนเรากินจิ้งกุ่งจิ้งโป่งอย่างเงี้ย
จิ้งคืออะไรแม่
เรากินจิ้งหรีด
จิ้งกงคืออะไร
จิ้งกุ่งนี่คนเหนือนี่รู้จักหมดนะ
จิ้งกงคืออะไร
จิ้งกุ่งคนอีสานเนี่ยจิ้งหรีดอ่ะมันประเภทเดียวกัน
อ๋อเป็น
อ๋อ
จิ้งกุ่งจิ้งโป่งเงี้ยจิ้งหรีดด้วงไหม
ก็คือพวกแมลง
รถด่วนเงี้ยคือเป็นคนชอบตั๊กแตน
อืม
ไม่งั้นถามส่วนตัวเลยพี่โกเราตกใจไหมเราปกติเราไม่คนไม่แพ้อะไรเลยอยู่ดีก็มาแพ้
จริง ตกใจแต่ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าสองอย่างที่เราแพ้คือกินไม่ได้คือไข่แมงดาทะเลกับ
มันแพ้ขึ้นมาทันที
อืม
แมงป่อง
ก็คือเราจะจำเราจะเทเอาตัวเราเป็นการ
แต่ว่าแมงอื่น
จำไว้สองอันเออ
test ไปเลยจำไว้
คือหนูไม่อยากตรวจเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะ
เออ
แล้วก็ panic เหรอ
ถ้าเรา ถ้าเราตรวจแล้วไอ้หนูเคยเห็นไหมบางคนแบบแพ้แป้งสาลีแพ้
มันก็จะแบบจุกจิก
นมอยู่ในข้าวโพดแพ้นมโคแท้แพ้นุ่นแพ้นี่ชีวิตกูแดกอะไรไม่ได้เลย
อ่าแต่กลัวจะเป็นแบบนั้น
กินอะไรไม่ได้เลยก็คือโอเค เราอาจจะแพ้แต่ถ้าแพ้น้อยแพ้อะไรก็ช่างมันแต่
ทำเป็นไม่รู้ดีกว่า
ถ้าแพ้เยอะก็เจอที่โรงพยาบาล
แล้วพี่โกรู้สึกไงว่าทำไมอยู่วันนี้เราร่างกายเราดูบอบบางขึ้นมาทันที
<laughs>
โอ้
ปกติเราแข็งแรงมา
ปกติหนูว่าตั้งแต่ผ่านเลข4มา
ผ่านธุรกิจ
อ่า
คือพออายุเราก้าวเข้า42เนี่ยมัน42เต็มแล้วนี่ก็เข้า43มาไปค่อนชีวิตแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือปีนี้ก็ตั้งใจตั้งเป้ากับตัวเองว่าจะกลับมาดูแลตัวเองกลับมาเริ่มมาออกกำลังกายเพราะว่า ตั้งแต่โควิดมา2 ปีกว่าหนูไม่ได้เตะบอลไม่ได้เจอสนามหญ้าเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ ตั้งใจบอกกับแฟนด้วยว่า จะทำให้เขาบอกเขาขอให้เราลดน้ำหนักให้เขา10 โล
อืมถ้าจริงๆมันจะมีผลไหมกับการที่เราติดโควิดแล้วมาเตะบอลมันจะมีกลัวไหม
ก่อนหน้านี้กลัวเพราะว่าหนูเริ่มเหนื่อยพอหลังจากติดโควิดมาเนี่ยมันก็ออกมาปุ๊บเราเริ่มออกกำลังเอ้ยมันทำไมเหนื่อยวะ เพราะปอดเรามันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมถูกไหมแต่โอเคปีนี้ตั้งใจว่าอยากจะเอาลงมาสัก10
อืม
โลก็คือให้มันร่างกายแข็งแรงอาจจะไม่ต้องไป fit firm เหมือนเมื่อก่อนแต่ พอพร้อมที่จะสู้พร้อมที่มีกำลังทำงาน
ก็คือ10 โลเพื่อจะเตรียมแต่งงาน
เนี่ยเอาแยะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เอาสุขภาพ
ก็เอาสุขภาพเพราะว่าแฟนเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาดูแลเรื่องประกันให้เราอยู่ไง
อืม
ถ้าสมมติเขาบอกว่า ตอนนี้น้ำหนักเราเท่านี้ แล้วประกันต้องจ่ายเบี้ยเท่านี้
เออ
แต่ถ้าน้ำหนักลงมา10 โล
อ๋อประกันก็จะอีกเบี้ยหนึ่ง
มันจะจ่ายเท่านี้ แล้วค่าอะไรเขาเรียกได้เกี่ยวกับประกันมันจะได้มีความคุ้มครองเยอะ
อ่า
แล้วก็เลยโอเคเพื่อประกัน
เพื่อความคุ้มครองที่มากกว่า
เพื่อความคุ้มครองที่มากกว่า
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่ก็อินเสิร์ตกันค่ะ